สวัสดีพี่น้องตอนเช้า ดอกแก้วมังกร เช่นเคยตามตัว ทางผึ่งโพงผึ่งหลวง เต็มเลยตอนเช้าแต่เช้ามืดเลย นี่ก็แจ้งเขาแหละ เอาทางน้ำหวานเอาทางเกสร เห็นบินไปสามสี่แม่ บินผ่านอ่างไป บินผ่านทางเลย ผ่านอ่างไปนู่น จะมองแม่ทิ้งไว้พี่น้อง ตัวหนูกำลังเช็ด ตัวกำลังเช็ดก็มีพี่น้อง ครับขออนุญาตตามตัวแป๊บ จุดที่สองพี่น้อง ดอกผักเกษตรดอกผักกระถิน จาก จุดแรก ดอกแก้วมังกร อันนี้จุดที่สอง น่าจะคนละรังก็แก้วมังกร ผักกระถินก็ชอบ อยู่เลาะทางได้พี่น้อง มองก็ทางเดี๋ยวรถจะชนตาย มอง สองรังอ่ะ ยังไม่เจอรังเลยจะมองแม่ทิ้งไว้ บินวนอยู่บน ผึ้งมิมก็ตอม อันนี้ผึ้งมิม ตอมแต่เช้าเลย มันก็สาย จนกระทั่งสายแล้ว เกสรมันมืด กระตอม รังนี่น่าจะเจอรังเลยพี่น้อง ผึ้งบินไปขอบทางเลยบินไปทางตะวันออก เห็นบินไปสองแม่ ครับขออนุญาตตามตัวครับ สวัสดีพี่น้องจุดที่สองเจอรังแล้ว มาแต่เช้าเลยพี่น้อง อยู่ก็ไม่ไกลทางเท่าไรหรอก นู่นทางอยู่นู่นเลยพี่น้อง ที่ผมว่าบินตามทางมา อยู่ก็ไม่ไกลทางเท่าไร มาแต่เช้าเลยพี่น้อง อยู่ต้นพวง งานนี้มีตีทอย ประมาณสิบ สิบกว่าลูก ใช้ได้อยู่พี่น้องลัง ลังอยู่ปลายมือ ครับขออนุญาตทำโคบครับ โดนคนแล้ว หัวหน้ามันใหญ่เลย รังเต็มพอดี ครับสวยๆครับ น้ำถึงนี่เลยครับ เกสรหน่อยเดียวครับ รังเต็มครับหัวดำแล้ว หัวจะดำจะถอดในช่วงในก่อน เต็มครับเต็มพอดี ครับขออนุญาตปาดครับ เกสรครับ ดอกยาครับ ดอกพักเกษตรพักกฐิน บ๊ายบาย ไม่ได้ ล้างครับสวยๆครับ ขอครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับ เป็นอาชีพของคน ชนบทนะครับ รังชิ้นที่สองครับ แต่งซะหน่อย จะมีตัวมีเกสร จะทำให้หนุ่มผึ้งเสียครับ หัวน้ำใหญ่เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ สวยครับ โอ้โหสุดถุงพอดีเลยครับ <laughs> ถุงถือว่าใหญ่แต่ว่าสุดถุงพอดีเลยมันยาวครับ ครับหัวหน้าครับ ใหญ่ๆสวยๆครับ อาจจะมี อี พี สองครับ การพักขั้นน้ำผึ้งก่อนนี่ ว่ากี่โล จะได้กี่ขวด ครับ พอให้ผมเดานะครับสามโลสามโลขึ้น ครับ สำหรับก่อนนี่สามโลขึ้น ครับเดี๋ยวไปชั่งที่บ้านครับ รังที่สองพี่น้อง อยู่กับต้นเต็ง ต้นเต็งเป็นไม้เนื้อแข็งพี่น้องตีทอย ตีทอยไม่ค่อยเข้าแล้ว เห็นรังผึ้งหรือเปล่าพี่น้องย้อนแสงหน่อย รังผึ้ง อันนี้ตาม ดอกแก้วมังกรพี่น้อง ครับเดี๋ยวเจอกันด้านบนครับขออนุญาตทำครบ ใส่ชุดเกาะกันกระสุนด้วย โดนควันแล้วครับ ครับหลังเต็มพอดีเลยครับ เลยสวยเลย ผึ้งจับรุ่นเดียวกันครับ ผึ้งจับรุ่นเดียวกัน ครับเดี๋ยวเจอกัน ที่รังผึ้งครับครับ รังผึ้งครับ โอ้ยถอนในกลางครับ ถอนในกลางครับ รังไล่เลี่ยกันรังเมื่อกี้เลยครับ รังอาจจะเท่ากันแต่ว่าน้ำน้อยกว่าครับน้อยกว่ารังเมื่อกี้ หัวน้ำ ดำครับคอนเต็ง เป็นละอองครับ ละอองคอนเต็ง แค่คอนเต็งไม่ดี เกสรมีหน่อยเดียวครับ เกสรครับ อ้าวล่วง เออ มีดทื่อ มีดทื่อจังเลย อ่าลีลาได้ครับ ยังไม่โดน มาดูน้ำครับ มาดูน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอยู่ในรู เยอะเลยครับ นี่แต่น้ำผึ้งครับแต่ว่ายังไม่ติดตา ครับขออนุญาตปาดครับ ลีลาเดี๋ยวจะดูดมดครับ ครับลองของคอนเต็งครับดำเลยครับ คอนเต็งทุกต้นครับนานี่ มันนำไปพิษตาครับ ครับลังที่สองครับ ลังขอนะครับ ลังครับใหญ่ๆเลยครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับสวัสดีครับ